นี่คือจอสะท้อนภาพจากมือถือสำหรับคนที่ชอบใช้กล้องหลังเป็นหลักเพื่อให้ภาพเนี่ยมันอยู่ในกลางเฟรม กับ Kingma VL PH02 Max ขนาดหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ 3.7 นิ้วนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวถึง 920 มิลลิแอมป์การใช้งานเนี่ยแค่เปิดเครื่องแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เปิดภาพฉายที่มือถือแค่นี้ใช้งานได้เลย ตัวนี้จะมาแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่ชอบใช้กล้องหลังเป็นหลัก เพราะการใช้กล้องหน้าเนี่ยภาพก็อาจจะไม่ชัดนะครับ จะใช้กล้องหลังเนี่ยก็กลัวภาพไม่อยู่ตรงกลางเฟรม แต่พอมีจอสะท้อนภาพจากมือถือตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆทำให้เวลาเราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะได้คุณภาพที่สูงที่สุด และภาพหรือวิดีโอที่ได้นะครับก็จะอยู่กลางเฟรมที่เราต้องการ และรุ่นนี้นะครับเขาก็แถมรีโมทมาให้นะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธชื่อของบลูทูธเนี่ยจะชื่อว่า AB Shutter 3 นะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยก็สามารถกดถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพเนี่ยผ่านรีโมทตัวนี้ได้เลยเป็นหนึ่ง gadget สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอกล้องหลังเป็นหลักนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพที่สูงที่สุดที่เราต้องการ บอกเลยว่ามีติดไว้เนี่ยไม่เสียหายแน่นอน พิกัดที่ตะกร้าล่างซ้ายมือ